สวัสดีค่ะ เรียนรู้วิชาดนตรีนาฏศิลป์กับครูบิวนะคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องรำวงมาตรฐานเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ท่ารำกันนะคะ ครูอยากจะให้นักเรียนนะคะ ได้ทราบประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานกันก่อนค่ะ
รำวงมาตรฐานมีวิวัฒนาการมาจากรำโทน เป็นการรำและการร้องของชาวบ้าน ซึ่งเป็นการรำคู่กันระหว่างชายและหญิงและรำเป็นวงกลมค่ะ โดยมีโทนนะคะ เป็นเครื่องประกอบจังหวะค่ะ ไม่มีแบบแผนเน้นความสนุกสนานรื่นเริงค่ะ ต่อมานะคะ จอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ ท่านได้มอบหมายให้กรมศิลปากรนะคะ จัดทำการปรับปรุงนะคะ การรำบทร้องนะคะ ของรำวงมาตรฐานให้เป็นแบบแผนค่ะ เพื่อเป็นศิลปะวัฒนธรรม การแสดงพื้นบ้านนะคะ ไปสู่คนรุ่นหลังค่ะ รำวงมาตรฐานนะคะ มีทั้งหมด 10 เพลงค่ะ โดยแบ่งเป็นกรมศิลปากรเป็นผู้ประพันธ์ทั้งหมด 4 บทเพลงนะคะ คือเพลงงามแสงเดือน ชาวไทย รำซิมารำ และคืนเดือนหงายค่ะ ต่อมานะคะ ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามนะคะ ได้ประพันธ์ 6 บทเพลงค่ะ คือเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ดอกไม้ของชาติ หญิงไทยใจงาม ดวงจันทร์ขวัญฟ้า ยอดชายใจหาญ และบูชานักรบค่ะ สำหรับท่ารำที่ใช้ในเพลงรำวงมาตรฐานนะคะ กรมศิลปากรนะคะ ได้นำท่ารำมาจากท่าแม่บทของนาฏศิลป์ไทยนะคะ มากำหนดเป็นท่ารำของแต่ละบทเพลงค่ะ เพื่อให้เป็นต้นฉบับนะคะ จึงเรียกว่ารำวงมาตรฐานค่ะ โดยมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ไทยนะคะ เป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำของเพลงรำวงมาตรฐานนะคะ โดยมีรายชื่อดังนี้ค่ะ ในส่วนของการแต่งกายรำวงมาตรฐานนะคะ มีการกำหนดการแต่งกายของผู้แสดงไว้ทั้งหมด 4 แบบค่ะ โดยจะแต่งเป็นคู่ๆนะคะ รับกันทั้งชายและหญิงค่ะ แบบที่1นะคะ คือแบบชาวบ้านค่ะ แบบที่2นะคะ แบบรัชกาลที่5ค่ะ แบบที่3นะคะ เรียกว่าสากลนิยมค่ะ และแบบที่4เรียกว่าราตรีสโมสรค่ะ
เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้าในรำวงมาตรฐาน มีบทร้อง ทำนองเพลง และความหมายของเพลง ดังนี้ค่ะ สำหรับท่ารำที่ใช้ในเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า คือท่าช้างประสานงา และท่าจันทร์ทรงกลดค่ะ เราลองมาฝึกปฏิบัติพร้อมกันดูนะคะ เริ่มจากเท้าเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ กระทุ้งเท้าขวาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะถอยเท้าค่ะ แล้วก็ย่ำย่ำแล้วก็กระทุ้งนะคะ ถอย ย่ำย่ำกระทุ้ง ถอย ย่ำย่ำกระทุ้ง ต่อไปมาดูมือนะคะ จีบหงายนะคะ แขนตึงนะคะ เรียกว่าท่าช้างประสานงาค่ะ แล้วปล่อยจีบออกเป็นตั้งวงกลางนะคะ หรือเรียกว่าท่าจันทร์ทรงกฎค่ะ จีบหงายนะคะ แขนตึงนะคะ ปล่อยออกเป็นท่าจันทร์ทรงกรดค่ะ ลองปฏิบัติพร้อมกับเท้านะคะ
ดวงจันทร์ขวัญฟ้าเชิญชีวาขวัญพี่จันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญพี่ประจำใจ ที่เธอทูลคือชาติเอกราชอธิปไตยพนมแนบสนิทในคือขวัญใจพี่เอ๋ยดวงจันทร์ขวัญฟ้าเชิญชีวาขวัญพี่จันทร์ประจำราตรีแต่ขวัญพี่ประจำใจ ที่เธอทูลคือชาติเอกราชอธิปไตยพนมแนบสนิทในคือขวัญใจ พี่เอ๋ย
เป็นยังไงกันบ้างคะ สามารถปฏิบัติท่ารำตามคุณครูกันได้ไหมคะ นักเรียนหมั่นฝึกซ้อมนะคะ แล้วนักเรียนจะปฏิบัติท่ารำตามครูได้อย่างแน่นอนค่ะ ในส่วนของการบ้านวันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนนะคะอัดคลิปวิดีโอท่ารำนะคะ เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้านะคะ ส่งมาให้คุณครูผ่านไลน์กลุ่มเช่นเคยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ